Thai Language Grade 4 นะคะ Today we are learning ใน topic นิทานอีสปนะคะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เด็กๆ read vocabulary นะคะ ตาม teacher ค่ะ donkey donkey ลานะคะคำที่สอง
Donkey.
grass
Grass.
grass หญ้าคำที่สาม dew dew น้ำค้างคำที่สี่ forest
Forest.
forest
Forest.
ป่า และคำสุดท้าย food food อาหารนะคะเราไปดูนะคะเพจที่ 57 57 พร้อมๆกันนะคะ จะเป็นเรื่องนิทานอีสปแต่เมื่อเด็กๆอ่านนิทานเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องหาคำนามและคำสรรพนามที่แฝงอยู่ในนิทานสั้นเรื่องนี้นะคะเด็กๆอ่านออกเสียงนิทานพร้อมๆกันค่ะ
Teacher คะทำหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
57 ค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ one two three
ลาตัว
ลาตัวหนึ่งกิน
หนึ่งกินหญ้าอยู่ที่ชายป่า
ที่ชายป่า
มันได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องเพลงไพเราะจับใจก็อยากร้องได้บ้าง
เสียงจิ้งหรีดร้องเพลง จิ้งหรีด ไพ
จึงถามจิ้งหรีดว่าเธอกินอะไรจึงร้องเพลงไพเราะอย่างนี้จิ้งหรีดตอบฉันกินน้ำค้างลาได้
เราะ ใจ ก็อยาก จิ้งหรีดก็ทนกิน
ดัง นั้นก็เลิกกินหญ้าแล้วเลียน้ำค้างกินแทนในไม่ช้ามันก็จะตายและอดตายอาหาร
เสียง
อย่างรวดเร็ว
อย่างนี้
นั้นก็ เลิกกินหญ้าแล้ว
บอกว่า
น้ำค้าง
teacher ครับผมอ่านเสร็จแล้วครับผมอ่านเร็ว
โอ้ทำไมอ่านไม่รอเพื่อนเลยล่ะคะ
ได้ยินดังนั้น
นิทานเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะ
เลยเลิกกินหญ้าแล้ว
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลาตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งลาตัวนี้กำลังกินหญ้าอยู่ที่ชายป่า
เรียนกิน
มันได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องเพลงนะคะ อย่างไพเราะจับใจ ก็เลยอยากจะร้องเพลงไพเราะเหมือนกับจิ้งหรีดบ้างนะคะ จึงถามจิ้งหรีดว่า เสียงอะไรคะลูก
กดอะไรอ่ะ
จึงถามจิ้งหรีดว่า เธอกินอะไรจึงได้ร้องเสียงไพเราะอย่างนี้นะคะ จิ้งหรีดจึงตอบลาไปว่าฉันกินน้ำค้าง ลาได้ยินดังนั้นนะคะ จึงเลิกกินหญ้า กลับไปเลียน้ำค้างกินแทนนะคะ แต่ลาจะอยู่ได้ไหมคะ ถ้ากินน้ำค้างอย่างเดียว อยู่ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ครับไม่ได้
ทำให้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ยิ่งนับวันนะคะ ลาก็ยิ่งผอมลงผอมลงจนในที่สุดมันก็ตายเพราะมันอดอาหารก็คือหญ้าที่เป็นอาหารหลักของมันนะคะ ทีนี้เด็กๆสังเกตเห็นหรือยังว่าคำนามมีคำว่าอะไรบ้าง และคำสรรพนามมีคำว่าอะไรบ้างอันดับแรกดูก่อนคำนามมีคำว่าอะไรบ้าง คำนามมีอะไรบ้างคะ
หลัง
ตัว
ตัว
จิ้งหรีด
ลา
เธอ
มีอะไรมีลา อ่ะมีลา มีจิ้งหรีด
ง่าย
หญ้า
ลอง หญ้า หญ้า ชายป่า
ชายป่า น้ำค้าง
จิ้งหรีดอ่ะ
อาหาร
แล้วก็
อ่ะไปดูพร้อมๆกันนะคะ ข้างล่าง 57 ซึ่งคำนามเรียบเรียงออกมานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ มีคำว่า ลา นะคะ ตัว หญ้า ชายป่า เสียง จิ้งหรีด น้ำค้าง แล้วก็อาหารนะคะ เด็กๆหาเจอเหมือน teacher หาเจอไหมคะ คำเดียวกันหรือเปล่า
เอาหมาค่ะไม่เสียงไม่เดียว
อ่ะแล้วคำสรรพนามที่เราเพิ่งเรียนไปมีคำว่าอะไรบ้าง คำสรรพนามเจอไหมที่อยู่ในนิทาน มีคำว่าอะไรบ้างคะ
ลา
ลาไม่ใช่ ลามันเป็นคำนาม ต้องเป็นมันใช่ไหม บ้าง เธอ อะไร อย่างนี้แล้วก็ฉันแสดงว่าเด็กๆลืมคำสรรพนามแล้วนะคะอ่ะอันนี้เป็นคำสรรพนามที่อยู่ในเรื่อง
ยังจำได้อยู่
ทันไหมคะ
ไม่ทันครับ
กำลังเขียนคำสรรพนามอยู่ครับ
โอเค ถ้า finish แล้วแจ้ง teacher นะคะ เด็กๆต้องแยกให้ออกระหว่างคำนามและคำสรรพนามนะคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
โอเคค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ค่ะ teacher รอสักครู่นะคะ
เสร็จแล้วครับ
Finish แล้วนะคะ ดูด้านล่าง
ไม่เสร็จครับ
ระหว่างที่
ยังไม่เสร็จค่ะ
ทำไปก่อนนะคะ
ไม่เสร็จก็แคปหน้าจอไว้ ไม่เสร็จก็แคปหน้าจอ
เดี๋ยว teacher อธิบายต่อด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะมีประโยคอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ประโยคนะคะ ให้เด็กๆจำแนกนะคะคำกริยาคำวิเศษที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละข้อในแต่ละประโยค ว่าเป็น คำ กริยาหรือเป็นคำวิเศษ อย่างเช่น finish หรือยังคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จ
โอเคนะคะ มาดู คำว่าแม่ยิ้มคำว่ายิ้มคำนี้เป็นคำกริยาหรือเป็นคำวิเศษเอาย่อสระอาหาย อันนี้ที่เชื่อเผื่อลบสระอาไปนะคะลูกมันเป็นคำกริยาคำว่ายิ้มเป็นคำกริยาหรือคำวิเศษ เป็นอะไรคะ
คำวิเศษกริยา
คำวิเศษครับ
คำวิเศษครับ
วิเศษครับคำกริยา
ไหนดูซิว่ากริยากับวิเศษอะไรอะไรคือกริยาอะไรคือวิเศษ
กริยาครับ
ยิ้มเป็นคำ กริยานะคะไม่ใช่คำวิเศษนะลูก ยิ้มเป็นคำกริยานะคะ คำว่าน้องตัวเตี้ยคำว่าเตี้ยเป็นคำกริยาหรือคำวิเศษ
คำ
คำวิเศษ
เก่งมากค่ะเตี้ยเป็นคำวิเศษนะคะ คำว่า เย็นนี้ฝนอาจตกคำว่าอาจเป็นกริยาหรือวิเศษ
กริยาครับ
กริยาครับ
กริยา
อาจเป็นกริยาค่ะเก่งมากเดี๋ยว teacher จะเขียนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะตอนนี้ถามก่อน คุณครูครับคุณครูคำว่าครับเป็นกริยาหรือคำวิเศษ
คำวิเศษครับ
คำวิเศษค่ะเด็กๆเก่งมาก
คำวิเศษ
เขาเป็นทหารคำว่าเป็นกริยาหรือเป็นวิเศษ
กริยาครับ
เป็น กริยานะคะสุดท้ายม้าวิ่งเร็วคำที่ขีดเส้นใต้คำว่าเร็วเป็นคำกริยาหรือคำวิเศษ
กริยา
พิเศษครับ
เร็วเป็นคำวิเศษเด็กๆเข้าใจคำว่าคำกริยากับคำวิเศษนะคะคำกริยามี3คำแล้วก็คำวิเศษมี3คำนะคะคำกริยาจะมีคำว่ายิ้มคำว่าอาจแล้วก็คำว่าเป็นนะคะ
พิเศษ
ส่วนคำวิเศษจะมี3คำเช่นกันเตี้ยครับแล้วก็เร็ว ทันไหมคะ
ทันครับ
โอเคเด็กๆเก่งมากค่ะ
ทันครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ถ่ายส่งเลยนะคะ